ไม่มีแล้ว
เออ
คืนทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม
ก็เป็นเรื่องปกติอะแค่แบบเราทำใจยอมรับอะเสียดายไหมมันก็เสียดายเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องสู้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยอมรับที่แบบปิดก็ต้องปิด คือเราเล่นละครมันเราก็รับหน้าที่เคยบอกอะเราก็ทำบทของเรา
อืม
รับผิดชอบ เล่นตามบทของเราแล้วก็กลับบ้านโล่งๆคือถ้าเป็นผู้จัดมันเริ่มตั้งแต่เลือกเรื่องขายงานหาทีมงานหาคนเขียนบทตามบทตามทีม
มันต้องแบกหลายอย่าง
ตามตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นเราทำเพราะโอ้โหอยากทำมันแบบมันมีความสุขนะในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้ว่าแบบ
อืม อืม
โลกมันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเรายังแบบอยากไปดูอะไรที่มันอยู่ในแบบ สั้นๆอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
สามเรื่อง ไม่หรอกว่าเอิญแบบว่าคือไม่ได้3เรื่องประดังในทีเดียวนะหมายความว่า3เรื่องนี่คือแบบเหมือนอย่างอีกช่องนึงก็บอกว่าติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็จะมาเอาคิวกรกฎานี้อะไรเงี้ยในขณะที่อีกช่องนึงก็คือถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะปิดประมาณสิงหานี้
อืม อืม อืม
แล้วก็เรื่องต่อไปก็อาจจะปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไล่ๆไป
พี่หน่อยไม่เล่นละครมากี่ปีแล้วอะคะ
ไม่ได้เล่นมากี่ปีหรอจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็น10แล้วพอมาเล่นทุ่งเสน่หาแล้วก็มาเล่นให้พี่คิงเนี่ยแหละคือ
อืม
สะใภ้สายสตรอง
ค่ะ
แล้วจากสะใภ้สายสตรองก็3ปี
อ๋อ
เห็นว่าล่าสุดประกาศเลิกเป็นผู้จัด
อะ ไม่ทำผู้จัดแล้ว
แล้วใช่ไหมคะพี่หน่อย
ใช่
อืม
เพราะอะไรอะคะ
ก็มันก็เหมือนหมดไฟอ่ะก็ต้องยอมรับว่าแบบ
อืม
อยากไปเล่นแล้วอยากไปทำอะไรที่แบบ
อืม
ก็ได้ทำได้เล่น
คือมันเจอ
อ่ะคิดถึง
เออ
การเล่น
คือด้วยความที่ช่วงนั้นมันเจอวิกฤตละครด้วยอะไรด้วยเนาะพี่หน่อย่
ใชๆๆมันเหมือนแบบเราก็เริ่มแบบ
อืม
สิ่งที่อยากทำมันคงไม่ได้ในสิ่งที่แบบว่าเขาต้องการในตลาดอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่แบบมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราตัดสินใจไม่เอาละมันคืออะไรอะพี่หน่อยนอกจากเรื่องของวิกฤตละครเรื่องหมดไฟเรื่องอะไร
เออ
ก็เนี่ยแหละทั้งหมดเนี่ยแหละคือฟางหมดเลย
ทั้งหมดหลักๆเลย
ใช่ๆ
ก็แต่ว่าตัวบริษัทของเรานี่คือยังมีไหมพี่หน่อยหรือว่าปิดไปเลยคะ
ไม่มีแล้ว
เออ
คืนทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม
อันนี้คือพี่เคน
ก็เป็นเรื่องปกติอะแค่แบบเราทำใจยอมรับอะ เสียดายไหมมันก็เสียดายเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องสู้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยอมรับที่แบบปิดก็ต้องปิด
พี่เคน เห็นตรงกันไหมคะว่าแบบโอเคไม่ทำแล้ว
อ๋อเห็นตรงกันนั่นเขาเห็นด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แรกเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่เครียดเนาะ
อืม อืม
เครียดมันไม่เหมือนเราแบบคือเราเล่นละครมันเราก็รับหน้าที่เคยบอกอะเราก็ทำบทของเรา
อืม
รับผิดชอบ เล่นตามบทของเราแล้วก็กลับบ้าน
อืม
โล่งๆ ใช่โล่งๆอ่ะคือถ้าเป็นผู้จัดมันเริ่มตั้งแต่เลือกเรื่องขายงานหาทีมงานหาคนเขียนบทตามบทตามทีม
มันต้องแบกหลายอย่าง
ตามตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็นรายละเอียด คือตอนนั้นเราทำเพราะโอ้โหอยากทำมันแบบมันมีความสุขนะในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้ว่าแบบ
อืม อืม
โลกมันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเรายังแบบอยากไปดูอะไรที่มันอยู่ในแบบ สั้นๆอะไรอย่างงี้เลยอ่ะเราก็เหมือนแบบ
อืม ก็เลยกลับมาอยู่ทางหน้าจออะค่ะกลับมารับ
ก็เลยต้องยอมรับ
เราไปเล่นละคร
ละคร
ใช่มารับละคร
อืม
ตอนนี้เห็นว่าสามเรื่องเลยเหรอพี่หน่อย
3เรื่อง ไม่หรอกบังเอิญแบบว่าคือไม่ได้3เรื่องประดังในทีเดียวนะหมายความว่า3เรื่องนี่คือแบบเหมือนอย่างอีกช่องนึงก็บอกว่าติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็จะมาเอาคิวกรกฎานี้อะไรเงี้ยในขณะที่อีกช่องนึงก็คือถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะปิดประมาณสิงหานี้
อืม อืม อืม
แล้วก็เรื่องต่อไปก็อาจจะปลายปีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะไล่ๆไป
เป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาเล่นละครในแบบในยุคนี้
กลับมาเล่นละครในยุคมันก็สนุกนะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่รับเรื่องอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องแบบทันสมัยดี
ค่ะ
อืม
อ่านเรื่องย่อเขาแล้วเราก็แบบ ชอบเรื่องแบบก็เหมาะกับยุคนี้อะไรเงี้ยเรื่องของการ เดี๋ยวค่อยไปบอกกันแล้วกันนะเพราะว่าเขายังไม่ให้พูดอะไรมาก
อา
ก็สนุกอ่ะพอไปรับเล่นก็ได้เจอคนที่แบบว่าเหมือนแบบ น้องๆพี่ๆในวงการที่เราแบบได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆที่เล่นเป็นรุ่นลูกเขาก็น่ารักกันหมดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบสนุกดี
อืม อืม
พี่หน่อยไม่เล่นละครมากี่ปีแล้วอะคะ
ไม่ได้เล่นมากี่ปีหรอจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็น10แล้วพอมาเล่นทุ่งเสน่หาแล้วก็มาเล่นให้พี่คิงเนี่ยแหละคือสะใภ้สายสตรอง
อืม
ค่ะ
แล้วจากสะใภ้สายสตรองก็3ปี
อ๋อไม่ได้หายไปนานมาก
ก็ไม่ได้หายไปนานมาก
ตอนนี้พอมันมีข่าวว่าพี่หน่อยกลับมารับงานข้างหน้านี่คือผู้จัดยกหูหาเยอะไหมคะ
เออเห็นบอกมีหนังด้วยใช่ไหมพี่หน่อย
มีหนังด้วยมีหนังแต่หนังก็ไม่ได้เล่นเยอะอ่ะก็คือ
มาแบบว่านี่เลย
เออ
แบบก็ ไม่ได้ใช้คิวเยอะอ่ะ
อืม
ก็มีผู้จัดหลายคนที่เขาก็นึกถึงว่าอ๋อ ถ้ารับเล่นแล้วก็ ลองดูอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
บทนี้เราต้องเลือกเยอะขึ้นไหมพี่หน่อยหรือว่าเราก็แบบ ดูจากอะไรเป็นหลัก
เลือก เยอะขึ้นอย่างเลือกชอบเรื่อง
อ่า
อืม
ชอบเรื่องแล้วก็อย่างเรื่องที่รับ ล่าสุดนี่ก็คือเป็นการพลิกบทบาทเล่นเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อา เล่นร้ายติดกันมาหลายเรื่อง
ไล่ติดกันมาหลายเรื่องโอ้ยเป็นคนดีอ่ะ
เออแล้วตัวพี่เคนก็คือจะกลับมาหน้าจอด้วยไหมคะพี่หน่อย
ก็เลย พี่เคนเขามีหนังนะ
อ๋อ
ก็น่าจะใกล้ๆแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย เขามีเล่นหนังอยู่
แสดง คือพอบอกพี่หน่อยบอกว่าพอเป็นผู้จัดเราหมดไฟแสดงว่าการเป็นนักแสดงสำหรับเราเราไม่เคยรู้สึกหมดไฟกับสิ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ มันเหมือนแบบ
อ่า
เหมือนเราแบบเราเคยขี่จักรยานได้อะไรอย่างเงี้ยเปรียบง่ายๆอ่ะพอเรามาจับจักรยานอีกมันก็ไปได้อ่ะมัน
ค่ะ
อา
ก็แบบ โอ้ยปั่นถีบสนุกเลยอย่างเงี้ย
เออรู้สึกไฟมันกลับมาไหมพี่หน่อยคะ
ตอนเล่นน่ะเหรอ
อืม
มันมีความสุขนะมันเหมือนเป็นความสุขอีกแบบนึงอ่ะ
เออตอนนี้เห็นแบบลูกๆจริงๆก็
มาในวงการ
เดินทางนะมาเวเดียวพ่อแม่แล้ว
ใช่ๆๆคนโตก็เหมือนชอบเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างพี่ป้าน้าอาบางคนก็ติดต่อให้ไปทำงาน
เออ อา
คือถ้าเป็นแบบจ็อบสั้นๆเขาโอเคนะเขาบอกถ้าได้เงินเขาไป
อืม
อ่า
อา ลักษณะร้อนเงิน
<laughs>
แสดงว่าทุกคนเพื่อนๆทุกคนต้องช่วย support หลานๆค่ะ
ใช่คือพี่ป้าน้าอาเนี่ยเวลาเขานึกถึงว่าแบบอะไรที่มันไม่ต้องแบบใช้เวลาเยอะหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อืม
ติดต่อมาก็
เห็นน้องคุณทำหนังประกวดเนาะประกวดหลายประเทศ
อืม
ใช่ๆคือเขาก็ทำหนังเองแล้วก็อย่างที่เคยบอกอะนะว่าเขาทำหนังแต่ว่าผลมันเพิ่งออกมาเขาก็จะรอผลว่าแบบอ๋อเขาได้ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เออ
ก็ดีใจกับเขามันก็เป็นเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่า
ประสบการณ์
ใช่แล้วเขาก็เด็กสมัยเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เก่งอะเก่งแบบ ในการ find out หาถ้าเป็นยุคเราเหรอโอ้โฮเราจะไปประกวดเงี้ยเราจะส่งงานตัวเองไปประกวดมันเป็นเรื่องแบบ
เออ
โอ้โฮเรื่องใหญ่อะเรื่องยากอะ
ดูยากอืม
อันนี้เขาก็แค่เหมือนส่งแบบเรื่องเขาไปตามเมลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเออยูได้รางวัลอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แสดงว่าเขาจะมาสายประกวดเลยเหรอคะพี่หน่อยมีถามไหมคะ
คือดูแล้วหนังเขาก็แบบ แหมก็อาร์ตตัวลูกเหมือนกันนะก็ไม่แพ้พ่ออะเออก็ชอบแบบคือก็จะทำเองทุกอย่างจัดไฟถ่ายเอง
อืม
เขียนบทเองกำกับเองอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม มีจับคุณพ่อคุณแม่มาเล่นบ้างยังคะ
จับแม่เล่น
อ้าวเหรอมีไปเล่นแล้ว
จับแม่เล่นแม่เล่นแล้ว
ให้ค่าตัวไหมคะพี่หน่อย
คือ
<laughs>
ให้เล่นนี่ก็แบบว่าโอเคลูกแม่ได้อยู่ในหนังเรื่องแรกของลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบดีใจเนาะแทบจะเอาเงินให้ลูกเลย
อา
อย่างพี่หน่อยเองให้คำแนะนำอะไรเขาบ้างไหมคะ
เขากำกับ
พี่ไม่ค่อยให้คำแนะนำจริงๆแล้วอะพี่เคนมากกว่าที่พี่เคนเขาจะชอบแบบคุยกับลูกอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยเออพี่แค่แบบว่าอะโอเคให้เล่นพี่ก็ปล่อยให้เขาแบบ
อืม ค่ะ
อิสระเสรีในความคิดเขาอะไรเงี้ยก็แค่ถามว่าถ่ายกี่วันถ่ายที่ไหนลูกไป
อืม
manage มานะว่าจะกี่วันคิวแม่ก็ไม่ได้แบบว่าเออเราก็ต้องเล่น่ตัวนิด
นี เล่นตัวหน่อย
แม่ก็ตายอยู่
นึงตัวนิดนึง
แต่แม่ใจคืออยากเล่นมาก <laughs>
ในใจคือแบบว่าโอ้โฮเอาเต็มที่เลยลูก
เออเห็นผลงานแล้วเป็นไงคะเท่าที่เราเพราะเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วเราคิดว่าเป็น
กำกับ
คือ
ยังไง
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุ15ที่เขาคิดเรื่องนี้ไง
ค่ะ
คือนึกว่าเขาจะเป็นแบบ ใสๆแบบ
อ่า
รักแบบวัยฮอร์โมนว้าวุ่นอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่ใช่อะคือดันไปพูดเรื่องความตายครอบครัวอะไรอย่างงี้ไงมันก็เลยเหมือนแบบ
เออๆๆ
อาจจะแบบคน หนังที่เขาประกวดอะนะทีมงานเขาคงรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
คิดเรื่องนี้มันแบบมันกลายเป็นเรื่องที่แบบมันลึกซึ้งมั้งหรือยังไงอย่างเงี้ยเออ
ได้มากี่รางวัลนะคะพี่หน่อย
7
ว้าว
สำหรับไปกี่ประเทศคะเนี่ย 7รางวัล
เออ
น่าจะ10เท่าไรก็ไม่รู้เขาไม่แน่ใจนะแต่ได้มา7แล้ว7นั้นก็เป็นหลากหลายด้วยนะเป็นเหมือนแบบผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหนังยอดหนังแบบ เหมือนแบบมันก็ไม่เชิงยอดเยี่ยมไม่รู้จะพูดว่าอะไรอาจจะเป็นที่1 ที่ 2 อาจจะไม่ได้ที่1อาจจะได้ที่2หรือที่3อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่ได้ที่1หมดทุกอันน่ะ
กำกับศิลป์อะไรต่างๆเออ เออ อ๋อ เก่ง
แต่ก็ถือว่าเขาก็ได้เป็นรางวัลให้เขาได้มีความแบบว่าเหมือนมีไฟต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้องจุนก็เล่นหนังเหมือนกันคือตอนนี้ทุกคนคือแบบว่า ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
คือ ตัวเล็กเนี่ยเกิดจากว่าเขาติดต่อตัวพี่
อ่า
ให้ไป cast เราก็บอกไป cast เถอะเพราะว่าคือเราคนทำงานนะเราจะรู้ว่าบางทีเนี่ยเราต้องเรียกมาดูตัว
อืม
แล้วก็พูดคุยกันมันเป็นเรื่องของแบบมันไม่ใช่ภาพนิ่งมันเป็นเรื่องของเสน่ห์การพูดการจาก็ให้น้องคุณไป cast แล้วก็เอาจุนไปเป็นเพื่อน
อืม
ปรากฏว่าไอ้จุนได้ ไอ้ตัวเล็กได้แต่พี่เขาก็แบบว่าโอเค
อ่า แล้วจุนเขาดูสนใจไหมพี่หน่อย
จุนกลายเป็นชอบ
อืม
สนุกเขาแบบเขาก็รู้สึกว่าเขาพอเขาไปต่อบทหรือไปอ่านบทอะไรเงี้ยเขาก็ไปชอบ
ค่ะ อ่า
คุณคนที่ชอบเบื้องหลังคนน้องชอบเบื้องหน้า
บางทีเนี่ยก็เขาตัวพี่ก็จะถ่าย
เออ
แล้วน้องก็เป็นนักแสดงให้พี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อโอ้โหเป็นอุตสาหกรรมครอบครัวสุดๆเลยนะคะพี่หน่อย
แต่เป็นครอบครัวที่แบบ ติดมากอะ
เออ <laughs> คุณแม่รู้สึกว่าติดเลยเหรอ
รู้สึกว่าแบบเด็กเขาก็คิดแบบว่าคือ บางทีมันแบบอะไรง่ายๆมันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่านี่เขาก็เป็นแบบเด็ก15-16มันคิดไปอีกแบบนึงแต่ก็ก็สนุกดีก็เป็นความสุขอีกแบบของเขา
เออ เออโอเค
เนอะไป
เดี๋ยวถามนิดนึงละครพี่หน่อยสามเรื่องช่องอะไรช่องไหนคะบอกได้ไหม
ค่ะ
พูดได้เหรอ
ไม่แน่ใจว่า
พูดได้
มีช่อง3ช่องวันโมโนเป็นไงหลากหลายไหมหลากหลาย
อ่า
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ